ใจผมเล็ก
ทำไมถึงมีเหตุการณ์ต้องย้ายสถานที่รับสมัครเลือกตั้งมาที่
นะครับแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องที่นั่งตรงนี้จำปัดดาวมาเลยเพื่อน
พื้นที่ว่างของธนารักษ์ตรงนี้คะ
เพราะสถานที่รับสมัครเดิม
พอรับเบสเช็ดเออแหล่วันตาว่าวันไหนดาวมาไหมครับ
มีปัญหาว่า
นอนก่อนพี่เออคอยตันว่ารุง
เจ้าของสถานที่นี่เขาบอกเลิก
ถ้าวันไหนดาวยังกับไปตัดตั้งคืนพี่เออก็รุงเราได้นอนนี่นะครับจำปัดดาว
เขายกเลิกไม่ให้กกตใช้กกตก็ต้องหาที่ใหม่ ที่รับสมัครใหม่เนื่องจากเราไป
นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนไม่อยากได้จำปัดดาวครับ
กดดันคัดค้านไม่ให้ทางกกตนี่เข้าไปดำเนินงานได้
ถือแต่ดาบช่วงเล่มกากบาท
ที่โรงเรียนพัทลุง
ตันที่เป็นมานะครับ
ที่โรงเรียนพัทลุง
แต่ท่านก็รักษาความปลอดภัยอย่างรับรองนี่ครับ
แล้วรู้ข่าว
โรงเรียนจังหวัดเขาเรียกโรงเรียนจังหวัด
สุดยอด เขามีการศึกษามีการศึกษามีการอบรมไปทำหน้าที่
เรารู้ข่าวเมื่อไหร่คะ
ยังไงนะครับ
เรารู้ข่าวว่าเขามีการเปลี่ยนแปลง
ตรงนี้ ทุกคนพี่น้องก็เข้าใจ
การย้ายสถานที่
รู้วันนี้
พี่น้องมาตรง
เมื่อไหร่
รู้วันนี้เขาก็เปลี่ยนแปลงวันนี้
นี้นะครับ อันตากรุงเทพเราเป็นที่ได้หลายวันมาแล้วแต่นี่ปันลุงบ้านเรานี่ครับ
เขาก็ประกาศวันนี้ว่า เลื่อนสถานเปลี่ยนสถานที่รับสมัคร
เป็นคนเหมือนกันนี่ครับ
มาเป็นหน้าโรงพักเมืองพัทลุง
บางคนเออไปตัดเองกันในห้องอาหารเยอะ
เพราะฉะนั้นอยากขอฝากพี่น้องชาวพัทลุง
นะครับ นั่นนะครับเพื่อจะได้เห็นว่าเราคือ
พรุ่งนี้ เรานัดหมายเวลา
คนเหมือนกันตำคนธรรมดาเหมือนกัน
ตีห้า
มีตีนจ้องตีนเหมือนมีใครมีเป็ดตีนมั้งมาเยอะพวกเลยที่
ตีห้า ห้าโมงห้าโมงเช้านะ ห้าโมงเช้าตีห้า
นะครับ
ให้มากันให้พร้อมเพรียง
ไม่มีใครพิเศษว่าใครนี่ครับ
คือสถานที่เปลี่ยนแต่เวลาเหมือนเดิมนัดหมายเพื่อที่จะคัดค้านต่อไป
นะครับไม่มีใครพิเศษ
หลักการเหมือนเดิม
หลักการเหมือนเดิมอย่างคัดค้านการรับสมัครเลือกตั้ง
ว่าใครไป เรามีช่องตีนมีช่องแขนมี
จนถึงวันที่หนึ่ง
เลือกตั้งใช่ไหมคะ
ต้องมีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเราไม่ได้คัดค้านการเลือกตั้ง
แต่มาแตกต่างกัน ซึ่งความคิด
แต่ว่าต้องให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง
ตรงนี้นะครับสำคัญ
เมืองพัทลุง
คนนะครับตามปีชาคนช่วยนี่ไปยกติด
หน้าโรงพักเมืองพัทลุง
นะกินเกินขึ้น แต่ผมมีหลักฐานคือมาเล่ให้ผมเลยผมมัน มึงกินได้แต่พวกประนูกินได้แต่พวกมันเต่าเทียมประกอบ นะครับ ข้าราชการมาจังกู้มาแล้วมันเราก็ว่าปรับใจมาจังหูแล้วปรับใจมาจังเที่ยแล้ว อ่าตอนนี้เราครับ นะครับเป็นชาวกของพระพุทธเจ้า ไม่กลัวเลยอันนี้ครับ นะครับเดี๋ยวเปื่อนลักทุก